สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายยูฟ่าบัดดี้เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้ยมาเล่นเก็บอันเทพเจ้าสุดนะครับผมนะก็ทุน สองหมื่นเนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเราล่าโบนัสไปที่ bet สี่ร้อยเลยแล้วกันนะครับผมนะแปดสิบรอบยาวๆฮึดต่อไปครับผมอืมเอาก็อยู่กับ อี พี ที่สี่สิบเอ็ดนะครับผมนะในคอนเทนต์นะครับเล่นทุกเกมในค่าย พี จี เนาะครับเนาะก็อยู่กับ อี พี ที่สี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมนะอยู่กับเกมเทพเจ้าสุด <laughs> ยาวกันไปเนาะครับเนาะลาโบนัสไปเรื่อยๆครับผมเกมนี้ผมก็เล่นบ่อยอยู่นะครับผมนะเกมเทพเจ้าสุดนี่ละนะครับก็ช่วงนี้ก็ชิเว้าหน่อยเนี่ยนะครับพี่น้องเอ้ยมันก็จังไดล่ะเจ็บคอพี่น้อง <laughs> เว้าหลายบ่ได้นะครับเอ้าเทพเจ้าสุดออกมาครับพี่น้องเอาไว้แตกสามพี่น้องมาได้เทียแน่นอนสวยงาม สามพันห้าร้อย เน้นเน้นอืมปั้นเอาเองก็แตกดีครับผมเกมนี่เฮ้ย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 เอาละครับพี่น้องจังหวะได้รุ่นไหมครับโบนัสลงเลยไหมเอ่ยหัวใจเต้นตุ๊บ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 ไม่ลงนะครับอุ้ยพอได้ตื่นเต้นเนาะแล้วก็บ่มานะครับ <laughs> มันก็จะมีฟีเจอร์เทพเจ้าสุดออกมาครับผมมาเป็นไวให้เฮานะครับผมนะถ้าถือสวดใหญ่ๆนี่มีเต็มเคียงคือกันนะครับมีแตกข้างนอกคือกันได้เกมนี่แตกนักพร้อมนะครับแตกข้างนอกนี่โมเมนต์ธรรมดาเลยครับพี่น้องเอ้ยเออได้อยู่เออไว้แตกไว้แตกไว้แตกเออได้อยู่ครับผมไว้แตกได้ใส่บ่นี่จังหวะนี่ไว้แตกได้ใส่บ่นี่จังหวะนี่เออได้ใส่อยู่ครับผมเอาแล้วไงมีคอมโบต่อเนื่องนะครับผมนะตัวคุณก็ไหลขึ้นพี่น้องสวยงามเอาแล้วไงจังหวะนี้ได้ใช้อยู่นะครับผมนะบังไงบ่วายสวยงามอืมอืมก็พอได้ลิ้มอยู่ <laughs> เบ็ดเอาเองก็ได้นะครับเกมนี้ผมผมว่ามันก็โอเคครับถ้าเบ็ดเอาเองเนาะมันก็บ่มันก็บ่ถือว่าขี้ให้ปานไหนเด้มันก็เป็นเกมสไตล์คอมโบนะครับผมนะแล้วก็มีตัวคูณข้างนอกให้ด้วยนะครับตอนเราเบ็ดเนาะตอนนี้เขาก็ได้กำไรผู้เดียวนะครับผมนะเออบ่แม่นธรรมดานะครับ <laughs> ป๊าดก็เฮ็ดมาตั้งสี่สิบเอ็ด อี พี นะครับผมนะเกมยังบ่ทันพอเครื่องอยู่อันค่าย พี จี แหมป๊าดเกมไหลอีหลีนะครับผมนะเกมใหม่มันออกเรื่อยๆเนาะกว่าส่วนข่อยที่เฮ็ดฮอด อี พี อันที่เกมใหม่ๆล่าสุดนะครับโอ้มันจัก อี พี บุนี่ <laughs> หลายคักหลายเนี่ยเฮ้ยล่อล่อเป็นเล่นไปนะครับผมกำไรเกือบเป็นหมื่นคือกันนะครับเบ็ดเอาเองเนี่ยตั้งแต่ยังบ่ทันได้เข้าโบนัสเนี่ยคักอีหลีนะครับอืมขี้มูกก็ยังบ่ทันเซาหายย่อยอยู่ย่อยปอกปอกปอกนะ <laughs> ขี้ยุ่ยปอกปอกปอกบ่ขี้ยุ่ย <laughs> โอ้ยเว้าตกร่องดูอยู่เด้อช่วงนี้จักเป็นหยังบ่ประสาทไปเบิดแล้วล่ะอืม <coughs> โอ้ยสงสัยจงสงสัยจะได้ต่ออีกสักแปดสิบรอบนะครับดูแล้วเนาะโบนัสยังไม่ทันมาเลยนะครับเงียบกิ๊บโอ้ยมาได้ท้อโบนัสเนี่ยแม่เออมาเทพเจ้าสูตรออกมาจังหวะนี้ได้ใส่พี่น้องเอ้ยแล้วแถมได้รุ่นพร้อมนะครับสวยงามมาจังหวะนี้นะครับหัวใจเต้นตุ๊บๆนะครับต้องลงแล้วนะครับตุ๊บเออเรียบร้อยโบนัสเบสสี่ร้อยเข่าจนได้ครับพี่น้องเอ้ยเอาละนะครับผมนะสิบสองสปินพี่น้องแตกบ่แตกมันอีกเรื่องนึงนะครับคอมโบคูณเทื่อละสามพี่น้องมาหนักๆเน้นๆเลยครับผมถ้าเทพเจ้าสุดออกในโบนัสเนี่ยสุดยอดนะครับผมนะมีแตกแท้แน่นอนโอ้ตอนนี้ก็ได้มาสี่ร้อยแปดสิบอยู่เลยครับผมมันเป็นตาแตกให้ข่อยบ่เนาะ <laughs> โอ้ยสงสัยแววเกลือนะครับผมนะเบิ่งแล้วก็ได้แววเกลือคักๆข่อยว่านี่โอ้สปินก็สิเบิดเหรอโอ้ยเกลือเนียนๆโอ้เกลืออีหลีว่ะพี่น้องได้สี่ร้อยแปดสิบบ่ได้แบบ <laughs> น้ำตาจะไหลนะครับโบนัสเบสสี่ร้อยแตกสี่ร้อยแปดสิบเอ้ามาอีกรอบสองพี่น้องเออเข้าอีกเอาอีหยังอ๋อมันขอแก้ตัวใหม่บ่ <laughs> เอามาเบิ่งกันใหม่นะครับผมอย่าบอกนะว่ารอบนี้จบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยค่าเก่าได้เออเอาได้สองร้อยสี่สิบเหรอโบนัสเบสสี่ร้อยแตกให้มันสมศักดิ์ศรีเด้อสูนะครับผมนะแตกให้มันสมศักดิ์ศรีเนี่ยเออมา คูณสิบห้าทำงานโอ้ยคูณสิบห้าไม่ทำงานนะครับเอาอย่างหน่อยก็ได้สองพันแปดแล้วละรอบนี้ ว่าหันได้สี่ร้อยแปดสิบหนึ่งเมีย ข่อยละงึดหลาย งึดคักๆนะครับผมนะเฮ้ยแจกกันช่องหนึ่งแจกกันช่องหนึ่งแจกกันช่องหนึ่ง โอ้ยเสียดายบ่มา เออมา เอ หนึ่ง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  โอ้ ย <laughs> เออมาสวย คอมโบต่อเนื่องมา คอมโบต่อเนื่องคอมโบต่อเนื่อง เอ้ยไหวแตกสวย เอาแล้วไงมันต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้มันต้องมาแล้วนะครับคูณมันต้องไหลเน้นๆรัวๆโอ้ยสวย มาไหวแตกไหวแตกเถอะ ไหวแตก ได้อยู่นะครับผมนะเอาบางนี่ก็รางวัลก้อนโตนะครับสวย พอได้อยู่ เอ้ยสวยงามมาคอมโบต่อเนื่องคอมโบต่อเนื่องเอาได้เจอกันพี่น้องเอ้ยแถมไว้แตกพร้อมสวย มาคอมโบต่อเนื่องหนักๆเน้นๆมีคอมโบต่อเนื่องครับผมสวยงามมาอีกมาอีก คูณสิบสองทำงานเอ้ยสวยเอาคูณสิบห้าทำงานหน่อยละกันนะครับผมนะขอคูณสิบห้าทำงานเอ้ยสวยงามสกิดเป็นโดนนะครับเออมันต้องจังสี่แม่เกมที่พระเจ้าสุดเมียมาอีกแล้วสวยงามคูณสิบห้าทำงานรัวๆยาวๆไปเลยแม่ อืมเรียบร้อยครับผมรางวัลใหญ่แตกนะครับบางนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับสวยหวานเจี๊ยบครับพี่น้อง จังซี่นะเมียเกมที่พระเจ้าสุดมันต้องจังซี่นะครับ บ่แม่นแตกสี่ร้อยแปดสิบเนี่ย <laughs> เอ้าวัดเอฟจิกระเปิบเฮ้ยไว้แตกสองได้ใส่บ่ได้ใส่อยู่นะครับผมนะช็อตยิงไงแพงๆหนักๆเน้นๆเว้ยได้อยู่นะครับบางนี่วัดเอฟจิกระเปิบมาหวดอีกหนักๆเน้นๆ เออเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับเอาบางนี่ก็ซูเปอร์ไปอีกหนึ่งเทนะครับมาอีกสองหมื่นพี่น้องหวานเจี๊ยบนะครับ เอาหาหมื่นสามไปละตอนนี้ นัก สวย เออมันต้องแตกจังสีเกมเทียบพระเจ้าสุดมันค่อยคือเนี่ยว่ามันแตกสี่ร้อยแปดสิบแบบว่าหันเนี่ยเว้ยหนามืดอีหลีเด้พี่น้อง <laughs> หาสปินสุดท้ายครับผมขอหนักๆเน้นๆเออเรียบร้อยครับผมอ้าวโบนัสรอบนี้ก็แตกไปที่ห้าหมื่นห้าหวานเจี๊ยบนะครับก็ลอยกว่าเท่านะครับเนาะสวย อาลีเนี่ยมันครบ แปดสิบรอบไปเลยนะครับผมนะเพียมันเข่าจักรอบสนะนะครับผม ขนาดฟังหันเนี่ยมันยังฟุกเข่าสองรอบติดกันเนาะ สงสัยมันจะขอแก้มือใหม่นะครับ <laughs> หลังจากที่รอบแรกมันแตกมาสี่ร้อยแปดสิบผมก็เทียบน้ำตาจะไหลเหมือนกันนะครับผม เอาไว้แตกได้ใส่บอจังหวะนี่มา โอ้ สวย เอาโอเคนะครับผมนะก็ครบแปดสิบรอบแล้วเนาะครับเนาะก็ทุนสองหมื่นนะครับผมนะก็ได้มาเจ็ดหมื่นแปดเน้นๆเลยนะครับกับเกมเทพเจ้าสุดนะครับก็ถือว่าสุดยอดอยู่นะครับเกมนี้เนาะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวไปต่อที่ช่อง วี หนึ่ง เลยแล้วกันนะครับผมนะแตกแล้วก็ไปไป